ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเด้อมื้อนี้มาลงมือไถหุดพี่น้องลงมือไถหุดเฮ็ดนาพี่น้อง เอาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปพี่น้อง นี่ครับชีวิตวิถีชีวิตชาวนานะครับผม ทำไร่ทำนาพี่น้องเข้ามาแล้ว ให้มาเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อมาเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป วิถีชีวิตพื้นบ้านของคนอีสานมีแค่นี้แหละครับพี่น้อง การทำไร่ทำนาแหละครับ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาชีวิตชาวนาเฮาก็เป็นจังซี่แหละครับ ไปเรื่อยๆแหละครับผม บ่มีหยังหลายมื้อนี้ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะครับเนาะ ทุกคนก็ต่างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับเนาะ มีทุกพื้นที่เนาะครับเนาะเฮ็ดไร่เฮ็ดนา มีหลายหม่องหลายบ่อนครับผม ตอนนี้ก็เร่งรีบ เป็นวิถีชีวิตการทำนาแหละครับ เข้าฤดูฝนแล้วครับผม เป็นฤดูการทำนาแล้วครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกับรถไถนา รถอีแต๊กเดินตามครับผมหรือรถไถนาเดินตามนะครับ กับเฮียตูมครับผมกับเฮียตูม หน้าปลาแพงเด้อพี่น้องหน้าปลาแพง เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจนะครับผมเป็นกำลังใจ การทำคลิปครับพี่น้อง กับเฮียตูมครับกับเฮียตูม วิถีชีวิตของคนชาวนานะครับผม วิถีชีวิตของคนชาวนาครับผม ทำไร่ทำนาเนี่ยแหละครับ หลังสู่ฟ้านาสู่ดินครับผม เป็นเกษตรกร หลังสู่ฟ้านาสู่ดินครับผม เป็นกำลังใจในการ เห็นคลิปเล็กๆน้อยๆครับ หาปั๊บแล้วปั๊บอีกอยู่หั่นละ เข้าแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมมื้อนี้อาจสิฝนตกก็ได้เด้อพี่น้องเด้อฝนตกก็ได้แน่ ฝนอาจสิตกแน่เด้อพี่น้อง ฝนอาจสิตก บ่ทันแน่นอนล่ะครับ นี่ครับ ไถไร่ไถนากับชีวิตรถไถนา กับรถไถนาเดินตามนะครับผมกับเสี่ยตูม เสี่ยตูมคนรอนะครับผมกับเสี่ยตูมคนรอ เรามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่าน เป็นวิถีชีวิตของคนทำนาทำไร่นะครับ ชีวิตชาวไร่ชาวนา เป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง หลังสู่ฟ้านาสู่ดินแหละครับ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้อง วิถีชีวิตของเกษตรกรกระดูกสันหลังของชาติพี่น้อง กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเพื่อพี่น้องเด้อ อาคลิปนี้ให้พี่น้องเบิ่งจนจบเลยกันเด้อก็แล้วกันนะครับเด้อ ชีวิตของการทำนานะครับ วิถีชีวิตของการทำไร่ทำนากับรถอีแต๊ก กับรถอีแต๊กพี่น้องรถอีแต๊ก รถไถนาเดินตามนะครับ รถไถนาเดินตามครับ รถไถนาเดินตามกับเสี่ยตูมครับผม เสี่ยตูมเสี่ยตูม เฮียตูมครับผม คนบ้านโนนสว่างนี่แหละครับผม ใครๆก็รู้จักเสี่ยตูมเด้อครับเด้อ มาเป็นกำลังใจเด้อครับเด้อมาเป็นกำลังใจครับผม กำลังไถไร่ไถนาครับผม ทำไร่ไถนานะครับไถหาไถนาหุดครับพี่น้อง ไถนาหุด เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผมสวัสดีครับ